สวัสดีทุกคนทุกท่านที่มาติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ คลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับกวักมรกตนะคะ ต้นไม้ในบ้านที่มีอันตรายมากกว่าที่คิด และกลายเป็นความน่ากังวลของผู้ที่มีต้นไม้ประดับอย่างกวักมรกตไว้ตกแต่งบ้านและเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่มีเด็กเล็ก จากประเด็นที่มีเด็กได้รับอันตรายจากต้นกวักมรกตที่เป็นไม้ประดับตกแต่งยอดฮิตและชื่อเรื่องฟอกอากาศและเป็นไม้มงคลนั้น ไม้ชนิดนี้มีอันตรายจริงหรือไม่ เราไปหาข้อมูลพร้อมๆกันค่ะ กวักมรกตเป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในแอฟริกา ชื่อวิทยาศาสตร์ ก็เป็นไม้อวบน้ำค่ะ ลำต้นมีหัวอยู่ใต้ดินมีสีน้ำตาลอ่อน ลักษณะใบสีเขียวเป็นมันใบประกอบขนนก ใบย่อยรูปไข่ โคนมน และปลายแหลมแผ่นใบเรียบหนาและอวบน้ำ มีดอกเป็นช่อคล้ายดอกหน้าวัว สีเหลืองนวลแกมเขียวอ่อนขยายพันธุ์ด้วยการแยกหัว ชำต้นและชำใบ การเจริญเติบโตดีในที่ร่มค่ะ เนื่องจากกวักมรกตเป็นผู้ที่ดูแลง่าย สามารถปลูกในห้อง ในที่ร่ม ในที่ทำงาน และเลี้ยงแบบชำน้ำได้ดี ทั้งนี้ยังเป็นไม้ฟอกอากาศและไม้มงคลที่มีความสวยงามโดดเด่น ใบสีเขียวดำและใบด่างจนทำให้กวักมรกตเป็นต้นไม้นิยมปลูกกันในช่วงที่ผ่านมา แต่กวักมรกตอาจมีอันตรายต่อคนโดยเฉพาะเด็กรวมถึงสัตว์เลี้ยงหากกินเข้าไปอาจมีอาการระคายเคืองในปาก ปากบวมอาเจียนน้ำลายไหลมากเกินไปรวมไปถึงหายใจลำบาก ซึ่งกวักมรกตจะมีแคลเซียมออกซาเลตลักษณะเป็นผลึกเกิดจากการรวมตัวกันระหว่างกรดออกซาลิกกับแคลเซียม จนกลายเป็นผลึกขนาดเล็กที่มีทั้งการอยู่เดี่ยวๆและรวมกันเป็นกลุ่มก้อนของเยื่อของพืชนะคะ นอกจากนี้ยังพบแคลเซียมออกซาเลตในไม้ประดับหลายๆอย่างนะสาวน้อยปะแป้งบอลกระดาษเงินไหลมาและอีกหลายๆชนิดนะคะ จึงไม่ควรทานแบบสดควรจะมีการปรุงให้สุกเพื่อลดปริมาณของแคลเซียมออกซาเลตด้วยนะคะ ก็เอาสาระดีๆนะคะ เรื่องของกวักมรกตนะคะ มาฝากแล้วกันเนี่ยทำไมมันเป็นสีเหลืองไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ หรือว่าใบแก่เขาจะเป็นสีเขียวหรือเปล่า อันนี้เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าต้นนี้นะจะออกมาอย่างไงกับกวักมร